อย่ามัวนอนตื่นสาย อย่าได้อายทำกิน อย่าไปหมิ่นเงินน้อย อย่าไปนอนคอยวาสนา อย่าเสวนากับคนชั่ว อย่าไปมั่วกับอบายมุข อย่าไปชิงสุกก่อนห่าม อย่าพร่ำก่อนทำ อย่ารำก่อนเพลง อย่าข่มเหงผู้น้อย อย่าคอยแต่ประจบ อย่าเลือกคบแต่เศรษฐี อย่าเอาดีแต่ตัว อย่าชั่วแต่ผู้อื่น อย่าฝ่าฝืนกฎระเบียบ อย่าเอาเปรียบสังคม อย่าไปชื่นชมคนผิด อย่าไปคิดเอาแต่ได้ อย่าใส่ร้ายคนดี อย่ากล่าววจีมุสา อย่านินทาพระสงฆ์เจ้า อย่าขลาดเขลาเมื่อเรามีทุกข์ อย่าไปสนุกกันจนลืมตัว อย่าเกรงกลัวงานหนัก อย่าไปพิทักษ์พาลชน แล้วก็อย่าลืมตนเมื่อมั่งมี อันตัวพ่อ ชื่อว่า พระยาตาก ทนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนา ถวายแผ่นดินให้เป็นพุทธบูชา แด่พระพุทธศาสนาสมณะพระพุทธโคดม ให้ยืนยงคงถ้วน 5,000 ปี สมณะพราหมณ์ชีปฏิบัติให้เหมาะสม เจริญสมถวิปัสสนาพ่อชื่นชม ถวายบังคมรอยบาทพระศาสดา คิดถึงพ่อพ่ออยู่คู่กับเจ้า ชาติของเราคงอยู่คู่พระพุทธศาสนา พุทธศาสนาอยู่ยงคู่องค์กษัตรา พระศาสดาฝากไว้ให้คู่กัน ระบือเกียรติเกรียงไกรในสยาม สมญานามนักสู้ผู้กล้าแข็ง สละชีพยอมพลีชีวินแม้สิ้นแรง ดาบกวัดแกว่งยืนหยัดสู้ศัตรูไทย ทหารเอกเฉกเช่นเงาพระเจ้าตาก เป็นคู่ยากคู่รุกรบจบสมัย วีรบุรุษสุดกล้าพระยาพิชัย สถิตในใจทุกดวงของปวงชน เหล็กน้ำพีลือเรื่อง เมืองรังศาสตร์หวาน บ้านพระยาพิชัยดาบหัก ถิ่นสักใหญ่ของโลก ผืนแผ่นดินถิ่นป่าสายธารา ภูมิปัญญาพระพุทธศาสนา โปรดช่วยกันรักษาสืบสานเอาไว้ให้ลูกหลาน วัดของเราจะดีมีหลักมีฐานเพราะชาวบ้านเขาช่วย ชาวบ้านจักสุขจักสวยจักรวยจักรอด เพราะมีวัด ขัดนิสัย บ้านกับวัดผลัดกันช่วยก็น่าจะอำนวยชัย ช่วยกันมาช่วยกันไปสุขใจเอ่ย เราจะสืบสานรักษาและต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป พระประถมบรมราชโองการขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานแก่ปวงชนชาวไทยเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2562 ก็ขอนอบน้อมต่อองค์สมเด็จ <coughs> พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัทธรรมพระอริยสงฆ์เจ้าทุกๆพระองค์ ขอถวายความเคารพพระมหาเถระ พระเถรานุเถระเจ้าพระสังฆาธิการทุกๆรูป ก็ขอความเจริญสุข แก่ผู้นำชุมชนหมู่บ้าน พ่อกำนันพ่อผู้ใหญ่ท่านผู้ช่วยสารวัตรประธานชุมชนอบต.อสม.โยมพ่อโยมแม่โยมปู่โยมย่าโยมตาโยมยายโยมพี่โยมน้อง <laughs> ลูกลูกหลานหลาน ครูบาอาจารย์ข้าราชการทหารตำรวจแพทย์พยาบาลพ่อค้าแม่ขายชาวนาชาวไร่ของเรา ในเช้าของวันนี้เนี่ย ก็มาติดตามรับฟังรายการธรรมะเพื่อชีวิต ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง แห่งประเทศไทย จังหวัดอุตรดิตถ์ของเรา FM 96.75 เมกะเฮิรตซ์ ถ่ายทอดสดทุกวัน ทาง Facebook Live ใน Facebook Live ของหลวงพ่อธรรมะเพื่อชีวิตวัดดอยท่าเสา ก็เข้ามาติดตามกันทักทายกันนะจ๊ะคุณโยมผู้ช่วยรีลูกวราพร สายลมที่หวังดีคุณสมบท แม่ติ๋มคงฟัก และก็คุณโยมจุฑามาศผ้าไทยลูกอุไรพรมมาลูกสุนันทา และก็ลูกพนาวัน แล้วก็มีใครอีกนะ เข้ามาก่อนหน้านั้น ท่านผู้ช่วยสาเอาสาธุนะจ๊ะ ใคร ก็เข้ามาทักทายกันใหม่ <laughs> มาติดมาตามมารับมาฟังมาชม น้อมนำเอาเนื้อหาสาระธรรมะเอาไปฝากกัน วันนี้ก็ขอ คุย เล็กๆน้อยๆ เพื่อให้เราอยู่ได้อยู่รอด ในสถานการณ์ ลูก พระบุญยกรกรวิทย์ลงมาได้แล้วจ้ะนะ ตอนนี้ก็ใกล้จะออกบิณฑบาตกันแล้ว 2-3 วันนี้ไม่ได้ทำวัดสวดมนต์นะ ที่ในห้อง <laughs> ให้พระสงฆ์สมณเณรทำวัดที่กุฏิของตนเอง เว้นระยะห่างสัก 2-3 วันนะให้ผ่าน <laughs> วิกฤตเล็กๆน้อยๆไปก่อนนะ ก็จะได้มาทำวัดถ่ายทอดสดให้ญาติให้โยม ได้ร่วมทำวัดสวดมนต์นะ กันอีกสัก 2-3 วัน ลูกจุฑามาศถามว่าหลวงพ่อหายดีแล้วหรือจ๊ะ ก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอก <laughs> ก็ปกติดีนะ แต่ปวดหลังนิดหน่อย <laughs> ไปขุดดินวันนั้น นึกว่าตัวเอง25 ที่ไหนได้52 53 <laughs> ก็เลยปวดหลัง <laughs> ยกไม้บ้างอะไรบ้าง มันก็แก่ ไม่ใช่หนุ่มเหมือนเมื่อก่อนนะ จะได้ทำอะไรมันคล่องแคล่วว่องไว คอยจะลืมตัวด้วยนึกว่า25 อ้าวโมทนาบุญกันแล้วกันที่เป็นห่วงเป็นใยนะกับทุกๆคนเลยทีเดียว อ้าวนี้ก็ญาติโยมว่าการอยู่ร่วมกันเนี่ย ในสังคมของเรา หนึ่งเราจะต้องมีความ เสียสละ สองต้องมีความระเบียบวินัย นะ การอยู่ร่วมกันมีความเสียสละมีระเบียบมีวินัย และก็มีความจริงใจหรือความรักความสามัคคี สุดท้ายก็บอกว่า ต้องมีความพอเพียง ให้มันทันยุคทันสมัยทันเหตุการณ์ ว่ามีความเสียสละ มีระเบียบมีวินัยมีความจริงใจและมีความพอเพียง เพื่อที่จะได้ร่วมแรงร่วมใจกันขับเคลื่อน สังคมของเรา ให้มีความเป็นอยู่ ที่เรียกว่าพอเหมาะพอควรพอดีพองาม พอที่ว่าจะมีความสุข ทุกวันนี้เนี่ย เหมือนว่า โลกของเรา คนที่มีความเสียสละก็น้อยลง คนที่มีความ มีระเบียบมีวินัยก็น้อยลง คนที่มีความจริงใจรักสามัคคีกันก็น้อยลง คนที่มีความพอเพียง เห็นใจซึ่งกันและกันเนี่ยมันก็น้อยลง นะ แล้วโลกของเราสังคมของเราชุมชนของเรา จะอยู่กันยังไงญาติโยม ถ้าไม่มีหลักของคำว่าคุณธรรมไม่มีหลักของคำว่าศีลธรรม มนุษย์ของเราก็จะดำรงเผ่าพันธุ์ได้อีกไม่นาน นะ นั่นก็จะต้องสูญหาย <laughs> ล้มตายกันด้วยความ โหดร้ายทารุณ เนี่ย ก็ยังไม่รู้ว่าจะยืดยาวแค่ไหนสงครามระหว่าง ประเทศ ยูเครนกับ รัสเซีย หลายๆประเทศก็กำลังหาพันธมิตรต่อกัน อาตมาได้ไปศึกษาใน พระสูตรเรื่องของอาทิตย์ปริยายสูตร ว่าเรื่องของไฟบรรลัยกัน <laughs> ในคัมภีร์กล่าวว่าอีกไม่ช้าไม่นานไฟบรรลัยกันจะเกิดขึ้น7ลูก ก็มานึกถึงว่า ไอ้ไฟบรรลัยกันลูกใหญ่ๆโตๆที่เราเคยเห็นในหนังในละคร ที่มันกิ้งไปผ่านบ้านผ่านเมืองก็เผาผลาญบ้านเมืองพังย่อยยับอับปาง ก็มานึกถึงว่าพระพุทธเจ้า ทรงตรัสว่าเมื่อไฟเกิดขึ้นไฟโลภะไฟโทสะไฟโมหะ ไฟอคติเกิดขึ้นเนี่ยญาติโยม มัน7ลูกพอดี <laughs> ราคะคิโทสะคิโมหคิ ฉันทาคติพยาคติโทสาคติโมหคติ เกิดความอคติต่อกันในโลกนี้ เห็นไหมญาติโยม ไม่ต้องเฉพาะ ต่ออะไร สงครามระหว่างประเทศ แค่เป็นเพื่อนกัน เกาะกระแสหน่อย <laughs> มีกระแส ข่าวเรื่องน้องแตงโมอย่างนี้เพราะมันมีราคะคิโทสะคิโมหะคิมันฆ่ากันได้ มันทำร้ายกันได้หรือหลายหลายเรื่องหลายราวที่เกิดขึ้น เผาผลาญ ชีวิตทรัพย์สินของกันและกัน ก็เพราะไฟบรรลัยกันมันเกิดขึ้นในใจของมนุษย์ แต่ถ้าหากว่าไฟบรรลัยกันมันเกิดขึ้นในผู้นำ ของแต่ละประเทศญาติโยม ไม่มีคำว่าเสียสละไม่มีคำว่าระเบียบวินัยไม่มีคำว่า จริงใจสามัคคีไม่มีคำว่าพอเพียง หรือมีคำว่าสันโดษยินดี นั่นแหละทุกคนก็จะ นำอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ได้สร้างขึ้น ด้วยโมหะ การสร้างอาวุธเนี่ย เกิดขึ้นด้วยโมหะและโทสะ ญาติโยม หมายมั่นปั้นมือจะเข่นจะฆ่า จะทำลายล้างฝ่ายตรงข้าม นะ ระเบิดปรมาณูอาวุธนิวเคลียร์หรือว่า อาวุธสารเคมีอาวุธเชื้อโรค ตอนนี้เราก็ได้ผจญภัยกับอาวุธเชื้อโรค นั่นก็คือโควิด 2019 อาจจะเป็นเชื้อที่ถูกปล่อยมา ด้วยโมหะ ด้วยโลภะ ญาติโยม มันอยากได้เงินได้ทองนะ อยากมีเงินมีทองล้นฟ้าล้นแผ่นดินอยากมีรายได้ คิดอาจจะสร้างยานอวกาศสร้าง ยาน เพื่อจะไปอยู่ บางประเทศมีความคิดว่าไปศึกษาที่ดาวอังคารดวงจันทร์ ว่ามันจะไปอยู่ได้ไหม พยายามจะสร้างยานครับ เอามนุษย์ขึ้นไปอยู่ในดาวอังคาร ถ้าเกิดเหตุเพศภัยในโลกมนุษย์ ก็จะได้ขึ้นยานไป <laughs> มันคิดถึงขนาดนั้น นั่นก็เป็นเรื่องของโลก สถานการณ์ที่มันเต็มไปด้วยไฟราคะไฟโทสะไฟโมหะ ไฟอคติทั้งสี่ญาติโยม คราวนี้ย่อนะ <laughs> ให้น้อยลงมา เหลือพวกเรานี่แหละนะเป็นกลุ่มเป็นก้อนเล็กๆน้อยๆในหมู่บ้านในชุมชนของเรา ทุกวันนี้ก็เหมือนกัน นะ มนุษย์เริ่มไม่มีคำว่าเสียสละ ความเห็นแก่ตัว ของคนเรานี่แหละโยม จะเป็นบ่อนทำลายล้าง ไม่ว่าตัวเราเอง พี่น้องเราเองพ่อแม่เราเองญาติของเราเอง คนในหมู่บ้านในชุมชนของเราเอง ถ้าเราเห็นแก่ตัวเราก็ <coughs> ไม่หวังประโยชน์อะไร ทำอะไรก็ขอให้ตัวได้ตัวรอด ในที่สุดเนี่ยมันก็ทะเลาะเบาะแว้งกัน เมื่อคนเราเห็นแก่ตัวมันก็ไม่มีระเบียบ ไม่มีวินัย เอาแต่ใจเอาแต่ได้ ประพฤตินอกกฎนอกระเบียบ นอกลู่นอกทาง นะ ก็ไม่ปฏิบัติตามหลักกฎหมาย ไม่ปฏิบัติตามหลักศีลหลักธรรม มันก็ประพฤติละเมิดนะละเมิดกฎละเมิดระเบียบละเมิดวินัย ต่างๆขึ้นมา ก็เป็นปัญหา พอมันละเมิดแล้วมันก็ไม่จริงใจต่อกัน ไม่รักกันไม่สามัคคีกันต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไป ตัวใครตัวมัน นะญาติโยม มนุษย์ก็เลยไม่แตกต่างกับสรรพสัตว์ทั้งหลาย แย่งอาหารกันกินแย่งถิ่นกันอยู่แย่งคู่กันพิศวาสแย่งอำนาจกันเป็นใหญ่ ท้ายที่สุดก็ล้างผลาญ ชีวิตทรัพย์สินของกันและกันนะโยมนะ เมื่อมันเป็นอย่างนี้คำว่าสันโดษยินดีมันก็ไม่มี คำว่าพอเพียง คำว่าเอื้อเฟื้อคำว่าเผื่อแผ่ มันก็ไม่เกิดขึ้น มีแต่คำว่าโลภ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 นะเอาให้เยอะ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  ท้ายที่สุดก็เป็นเหตุเป็นเพศเป็นภัย ฉะนั้นเนี่ยก็ฝากเข้าไว้ เล็กๆน้อยๆเป็นข้อคิด ว่าชีวิตของเราไม่ยืนยาว อย่าดำริชั่ว อย่าพูดชั่ว อย่าทำชั่วอย่าเลี้ยงชีวิตชั่ว อย่าพยายามที่จะไปทำความชั่ว อย่าไปตั้งสติชั่ว อย่าไปทำจิตใจให้มันชั่ว สรุปแล้วต้องทำจิตใจของเราให้เป็นสัมมาทิฏฐิเรียกว่าเห็นดีเห็นงามเห็นชอบ ถ้าเห็นดีเห็นงามแล้วเนี่ยเห็นชอบเห็นถูกต้องนะมันก็จะไม่ดำริชอบ มันก็จะไม่ดำริในทางที่ชั่ว ไม่พูดในทางที่ชั่วไม่คิดในทางที่ชั่วไม่พยายามในทางที่ชั่วไม่ทำในทางที่ชั่ว นะ ไม่เลี้ยงชีวิตในทางที่ชั่วไม่ทำการงานชั่ว มันก็จะได้ถูกต้องนะดีงามนะ อ้าวฉะนั้นก็ขออนุโมทนาฝากเอาไว้นะจ๊ะ กับทุกทุกคนเลยเนาะ เพียรพยายามก็แล้วกัน ร่วมแรงร่วมใจกัน มีอะไรจะร่วมด้วยช่วยกันจะเสียสละ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้ก็ดูนาฬิกาเหลือ 2-3 นาที ก็ขอโมทนาบุญด้วยวันที่13ถ้ามีโอกาส หลีกเล้น ไข้โควิด ไปร่วมบุญกันทอดพระป่าที่สี่แยกชำบอนศาลคู่บุญบารมี สมเด็จพระเจ้าตากสินท่านพ่อพญาพิชัยดาบหัก ตั้งแต่เวลา 8:39 น.ก็จะทำพิธีในการบวงสรวงเทิดพระเกียรติเทิดเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินท่านพ่อพญาพิชัยดาบหัก แล้วก็เวลา 10 นาฬิกาก็จะมีพิธีในการทอดพระป่าร่วมบุญในการสร้างศาลคู่บุญบารมี ให้สำเร็จลุล่วงไปนะโยมนะ คนละเล็กคนละน้อยนิดหน่อย ใครมีข้าวปลาอาหารจะไปถวายพระก็เอาไป จะไปตั้งโรงทานก็เอาไป <laughs> ในช่วงนี้ก็เกรงใจญาติโยมเนาะ ก็ บอกบุญเท่าที่จะสามารถทำกันได้ไปกันได้ก็แล้วกันนะ ในสถานการณ์อย่างนี้ไปแล้วก็ดูแลตัวเองเนาะ โมทนาบุญนะ ไปร่วมแรงร่วมใจกันสนับสนุนส่งเสริมนะ ก็จะมีทางท่านพลเอกสิริทิวพันธ์อดีตแม่ทัพภาคที่3มาเป็นประธาน แม่ทัพภาคที่3คนปัจจุบันเป็น ที่ปรึกษาและก็ท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่า หน่วยงานราชการ ก็ร่วมแรงร่วมใจกันไปร่วมกันทอดพระป่าในข่าวครั้งนี้ แล้วก็พี่น้องประชาชนร่วมด้วยช่วยกันเนาะ โมทนาบุญนะ วันนี้หมดเวลาก็ขอ อำนาจแห่งบุญกุศลคุณงามความดีที่พวกเราทุกคนได้บำเพ็ญแล้วกระทำแล้ว จงเป็นตบะเป็นเดชะปรวะปัจจัยหนุนนำตามส่ง ให้อยู่ดีกินดีมั่งมีสีสุขด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร